ลอนอยู่ทนไหม จะให้ดูผมก่อน ก็คือลอนเด้งสวยมาก จะบอกว่าตัว LUXX Air Pro 2 ที่ใช้ในคลิปก่อนนั้นเป็นรุ่น LimitedEdition มีฟังก์ชันที่พิเศษมาก สามารถล็อกลอนให้อยู่ทนนานได้ทุกคน เดี๋ยวเราลองไป unbox กันว่า น้องจะสีสวยขนาดไหน มีความหรูหราคือกล่องดีไซน์แบบเก๋มาก น่าเก็บรักษา ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลย สีดำหรูหรามาก ซึ่งน้องเป็นสี Secrecy Black ปุ่มฟังก์ชัน Cool Shot อันนี้จะช่วยล็อกผมให้แบบบลอนด์อยู่เด้งยาวนาน
LUXX Air Pro 2 รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกา ซึ่งทางแบรนด์เขาก็ใส่ใจเรื่องการดูแลเส้นผมอยู่แล้ว ก็คือม้วนแค่ไหนก็ไม่ทำให้ผมเสียจ้ะคือตัวเครื่องไว้เฉยๆนะคะ ตัวแกนเขาจะดูดปลายผมเข้าไปเองค่ะด้วยความร้อนก่อนนะคะ
ม้วน
สักพักเราก็จะกด Cool Shot แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมาลอนก็จะเด้งสวย
ดูสิ
ในเซ็ตเขาก็จะมี 5 หัว 4 ฟังก์ชันนะ ไม่ว่าจะเป็นยกโคนลอนผม ไดร์เป่าผม หรือว่าจะเป็นหวีตรงค่ะ Finish look ของฉันก็คือผมลอนเด้งสวยมาก แล้วก็มีน้ำหนักไม่แห้งเสียด้วยค่ะ